Daimyo ทำอะไรอ่ะ
ก็อ่านหนังสือไงครับ
มาอ่านอะไรตอนนี้ ปิดเทอมแล้ว
อยากเป็นหมอครับ
อยากเป็นหมอ ก็เลยต้องอ่านหนังสือ
ครับ
หลา
ครับ
อ่า อยากเป็นหมออ่านหนังสือดูเขา อยากเป็นหมออ่านหนังสือ นี่เต็มๆเลย ไอแพด ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ลูกแม่